โอเคครับทุกคนวิดีโอนี้นะครับก็เดี๋ยวผมกำลังจะไปที่ เอ็ม บี เค แล้วก็จริงๆวิดีโอเนี้ย main หลักอยากพูดถึงตัวกล้อง Sony ZV-1 ที่ถ่ายอยู่ตอนนี้นะก็ ใช้งานมา เกือบเกือบปีแล้ว เผื่อ มีข้อมูลที่ทำให้คนที่ สนใจกล้องนี้ในช่วงปีนี้เนี่ยได้รู้ข้อมูลเพิ่มขึ้นจากที่ใช้งานไปประมาณ เกือบเกือบปีนะว่ากล้องตัวนี้เป็นไงบ้างนะ
สถานีต่อไป สยาม
โอเค ตอนนี้มาถึงที่ เอ็ม บี เค แล้วนะครับ เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมขอพูดถึงเรื่องตัว Sony ZV-1 กันเผื่อมีใครสนใจนะก็ เดี๋ยวหาที่วางแป๊บหนึ่ง โอเค เราได้ที่ตั้งกล้องแล้วนะครับ ตอนนี้ผมใช้ตัวไมโครโฟนจากตัวกล้องเลยนะ ก็ลองดูเรื่องสภาพเสียงด้วยอันนี้ผมตั้งใจว่า จะไม่ต่อไมโครโฟนเพิ่มเติมนะ เพื่อที่ว่าคนที่สนใจจะได้ยินสภาพแวดล้อมไป สภาพแวดล้อมแถวสยามตอนนี้คือ มีแค่เสียงรถไฟฟ้าที่เสียงดังนอกนั้นเสียงเดินเสียงรถอะไรเงี้ยค่อนข้างน้อยนะอันนี้ก็ลองดูเรื่องเสียงกันไปด้วย เท่าที่ใช้งานตัวกล้อง Sony ZV-1 ผมชอบในเรื่องความกระทัดรัด เรื่องความเล็กแล้ว ข้างล่างอยู่ดีมีเสียงบีบแต่อ่ะเอาใหม่ก็คือผมชอบตัวของกล้องเนี่ยที่มันมี S-Log ด้วยเอ่อ S-Log สาม มันทำให้ผมสามารถทำงานไปทำสีร่วมกับตัวกล้องใหญ่ที่ผมใช้งานอยู่ได้ด้วยอันนี้เป็นสิ่งที่ผมชอบนะครับแล้วก็อื่นๆเนี่ยส่วนตัวผมผมจะไม่ได้ใช้ตัวกล้องในลักษณะที่เป็นปกติผมเคยรีวิวไปแล้วตัวของอะแดปเตอร์ที่ผมใช้งานอยู่อะแดปเตอร์เลนส์มุมกว้างตรงนี้อันนี้ลองดูอันนี้ผมตั้งค่าที่ เอฟ สอง ลองดูมันก็จะได้เบลอหลังจางๆนะแล้วก็ความกว้างเนี่ยมันได้ประมาณนี้ ซึ่งผมโอเคผม happy มากตรงนั้นอันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่ผมใช้จริงแล้วก็มันคือ combo ตั้งแต่แรกอยู่แล้วคือตัว ZV-1 คู่กับตัวของอะแดปเตอร์มุมกว้างเพื่อที่ว่าตอนถือถ่ายอย่างเงี้ยมันจะได้ยังกว้างอยู่มันไม่ได้แคบเหมือนกับตัวเลนส์ปกติเนาะอันนี้เป็นสิ่งที่ผม ชอบในความเป็นแบบเล็กๆแล้วก็พอมีอะแดปเตอร์เนี้ยมันก็จบงานเท่าที่ผมอยากให้มันเป็นตรงนั้นผมคาดหวังกับกล้องตัวนี้เนี่ยก็คือเอามาเป็นกล้องเสริมจากตัวใหญ่ที่ผมใช้ไม่ว่าจะเป็นตัวของ เอ หกพันห้าร้อย หรือตัวของ เอ เจ็ด เอส Mark สาม ตรงนั้นก็จะเป็นกล้องเสริมเวลาออกมาข้างนอกเออแบบนี้แล้วก็ เวลาใช้ก็จะ ดูฟ้าฝนนิดนึงเพราะว่า ตัวกล้องมันจะไม่ได้แบบมีการกันน้ำกันละอองฝนอะไรใดๆเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าวันไหนฝนตกมีละอองฝนเนี่ยผมจะไม่ได้ใช้กล้องตัวนี้อันนี้บอกกันไว้เลยนะถ้าสมมติว่าใครจะซื้อแล้วแบบเฮ้ยคิดว่ามันลุยได้เออคือมันมันไม่ได้ลุยได้ขนาดนั้นนะก็ต้องเรื่องละอองน้ำละอองฝนยังไงก็กับกล้องกับของที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็ยังต้องระวังอยู่นะโอเคเดี๋ยวผมมาพูดต่อเดี๋ยวผมขอเข้าไปที่ Fotofile ก่อนแล้วเดี๋ยวมาต่อกันในส่วนของที่ผมใช้เรื่องของแบตเตอรี่เรื่องของข้อควรระวังข้อจำกัดอะไรเนี่ยเดี๋ยวว่างครับเดี๋ยวขอขึ้นไปที่ Fotofile ก่อนว่ากัน โอเคตอนนี้มาถึงที่ Fotofile แล้วใครสนใจพวกเกี่ยวกับอุปกรณ์กล้องก็ขึ้นมาเดี๋ยวผม ต้องไปเอาตัวของ เอ วัน กับตัวของ อาร์ ไฟว์ เออมาถ่าย แปด เค ก่อน เอ วัน อยู่อ่านี่ เอ วัน เอ วัน ตรงนี้ก็ใครสนใจตัวกล้องนะก็มาดูได้ที่ Fotofile แล้วก็ถ้าเป็น Canon จะอยู่อีกโซนหนึ่ง ตัวของ อาร์ ไฟว์ ถ้า อาร์ ไฟว์ เนี่ยผมแนะนำว่าให้ request อยากให้ทุกคนลองกับตัวเลนส์ ยี่สิบแปด เจ็ดสิบ เอฟ สอง <laughs> จะได้รู้ว่า ของดีเนี่ยมันหนักแค่ไหนซึ่งแบบมันเป็นเลนส์ที่ผมอยากให้ อะไรอะโซนี่ออกมาจริงๆเออตรงนั้นแต่อยากให้ทุกคนลองมากตัว ยี่สิบแปด เจ็ดสิบ เอฟ สอง ของตัว Canon อาร์ เอฟ นะก็เป็นเลนส์ที่ดีแล้วก็รอคิวนานมากตอนนี้เลนส์แพงด้วยน้ำหนักเยอะด้วย อ่ะเดี๋ยวผมขอไปลองถ่ายตัวเลนส์แปดไอ้ตัวไฟล์ แปด เค เก็บไปเป็น footage ใช้กับตัว test ตัว R เอ่อ iPad Pro เอ็ม วัน ก่อน โอเค อันนี้มาสรุปอีกส่วนหนึ่งนะ part อีก part หนึ่งของตัวกล้อง Sony ZV วัน เนี่ยข้อควรระวังในการใช้งานก็คือเรื่องแบตเตอรี่หมดค่อนข้างเร็วนะสำหรับคนที่ถ่าย โฟร์ เค ผม ถ่าย โฟร์ เค เป็นหลักเพราะฉะนั้นแบตเตอรี่ไปเร็วมากตอบไม่ได้โดยตรงว่า แบตเตอรี่หนึ่งก้อน เปิดเปิดปิดปิดเนี่ยอยู่ได้สักกี่ชั่วโมงแต่คือสำหรับส่วนตัวผมที่ผมใช้เนี่ยก็ถ่ายต่อเนื่องยาวๆสัก สี่สิบ สี่สิบห้า นาทีหมดแล้วหรือถ้าเปิดเปิดปิดปิดเนี่ยก็โอเคแหละประมาณอย่างเนี้ยออกมาอย่างตอนเนี้ยออกมาเนี่ย ประมาณกี่ชั่วโมงแล้ว เออหนึ่งสองสามเกือบสามชั่วโมง แบตเตอรี่ลดไปเหลือสองขีดจากมีทั้งหมดสี่ขีดเออลดไปสองขีดเหลือสองขีดก็ได้ประมาณนี้อ่าสำหรับการใช้งานทั่วๆไปนะครับอันนี้เรื่องแบตเตอรี่เรื่องหนึ่งก็วางแผนให้ดีๆสำหรับคนที่ซื้อใช้งานแล้วก็อีกเรื่องนึงเนี่ย ที่ผมรู้สึกว่าต้องต้องรู้ก่อนที่จะซื้ออ่ะก็คือเรื่องของขนาดเซ็นเซอร์ ขนาดเซ็นเซอร์ของตัวกล้องเนี่ยมันคือหนึ่งนิ้วเพราะฉะนั้นเออมันก็จะมีข้อจำกัดในการใช้งานตอนกลางคืนที่เออมันก็ไม่เอาไหวแต่ถ้าสภาพแสงประมาณอย่างเงี้ยครับตอนกลางคืนถ้ามีแสงแบบทั่วๆไปเนี่ย มันสามารถถ่ายได้ไม่มีปัญหาครับอันเนี้ยมันโอเคมากเออมันไม่มีปัญหาอะไรนะครับตรงนี้แต่ถ้าไปเจอแสงที่ มืดมากหน่อยเออแบบไม่ค่อยมีแสงเลยแล้วเราต้องดัน ไอ เอส โอ ขึ้นไปสูงๆ เออแบบเนี้ย อันเนี้ยก็จะแบบอ่ะตัวภาพก็จะเริ่มมี grain ตัววิดีโอจะเริ่มมี grain เยอะมากแล้ว อันเนี้ยก็ให้รู้กันไว้ก่อน ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยก็คือผมว่าคำถามคลาสสิกมาก ซื้ออะไรดีระหว่างตัวของ Sony ZV-1 หรือเป็นกล้องเปลี่ยนเลนส์อย่างตัวของ เอ หกพันสี่ เอ หกพันหก หรือแม้กระทั่งตัวที่มีข่าวตอนนี้ ตัวของ แซด วี สิบ อี เอ่อ แซด วี สิบ อี เนี่ยก็ว่ากันว่ามันคือตระกูลเดียวกับตัวของ Sony ZV-1 อ่ะแต่คือมันจะเป็นตัวกล้องเปลี่ยนเลนส์ได้ตรงนั้น ซึ่งอันนี้ต้อง ย้อนกลับไปที่ตัวเองเลยครับ ถามตัวเองว่าเราต้องการกล้องแบบไหน ถ้าต้องการกล้องที่ มันเป็นกล้องแบบ เอ่อตัวเดียวแล้วใช้งานได้เยอะๆหลากหลาย อันเนี้ยผมก็เชียร์ว่าให้ไปซื้อตัวกล้องเปลี่ยนเลนส์ไปเลย แล้วก็ซื้อเลนส์เพิ่ม ซื้อเลนส์ Sigma สิบหก เอฟ หนึ่งจุดสี่ ซื้อเลนส์ Sigma สามสิบ เอฟ หนึ่งจุดสี่ อะไรพวกนั้นอ่ะ เออซื้อไปเลยครับ ส่วนว่าถ้าสมมติว่าอยากได้กล้องเล็กๆ เบาๆอเนกประสงค์ เอออย่างเงี้ยต่อให้เออไม่มีกล้องตัวใหญ่อยู่ก็ตาม แต่อยากได้กล้องเดียวแล้วแบบพกง่ายๆ ใช้งานได้ง่าย ๆ แบบเนี้ยเออตัวของ Sony ZV-1 ตัวเนี้ย มันก็ตอบโจทย์ใน part นี้นะ อย่างตัวผมอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นเนี่ย ผมใช้เป็น กล้องเสริมสำหรับกล้องตัวใหญ่ เพราะฉะนั้นผมจะใช้สลับสลับไปมากันตรงนั้น แต่คือถ้าวันไหนที่เอากล้องตัวนี้ออกมา มันก็แบบ เออเรารู้ว่ามันทำงานอะไรให้เราได้ มันตอบโจทย์อะไรให้เราได้ตรงนี้ก็ลองเลือกกันดูนะครับ ก็อันเนี้ยก็เป็นประสบการณ์จากที่ผมใช้ตัวกล้อง Sony ZV-1 มา เกือบเกือบหนึ่งปี เออ ก็จะประมาณนี้แหละ ส่วนใหญ่ก็ใช้งาน happy ดีนะครับ ก็ลองดูแล้วเดี๋ยว เออในวิดีโอต่อๆไปก็ รอติดตามอย่าลืมกด subscribe กันด้วย ขอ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 กึ้ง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 กด subscribe กดไลค์กันไว้ด้วยนะ ก็เดี๋ยวจะมีตัวของ วิดีโอเกี่ยวกับตัวของ iPad Pro อีกตอนหนึ่งเกี่ยวกับไฟล์วิดีโอ แปด เค ไว้ตกลงแล้วเนี่ยตัวของ iPad Pro เอ็ม วัน อ่ะมันเอาไหวไหมเออแล้วเดี๋ยวว่ากันครับ ส่วนตอนนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ